สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher Joy ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ Teacher Joy จะพาเด็กๆไปเรียนรู้จักสระอและสระแอเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอดูสิออนั่นคืออะไร ออนั่นอยู่ที่ใด ออนั่นใส เขียนเอาไว้ ไหน เอ่ย เด็กเด็กจ๋า อย่าหน้างอดูสิออนั่นคือสระ หลังพยัญชนะ คือที่อยู่ของอแท้เอ่ย เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอหากเสียงอมีนอตามมา อสนุกเริงร่าเปล่งวาจา ว่านอนมอนวอน เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอหากเสียงอมีรอตามมา อนั้นอายลบหน้าเปล่งวาจา ขอลาลับ จร เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอดูสิออนั่นคืออะไร ออนั่นอยู่ที่ใด ออนั่นใส เขียนเอาไว้ ไหน เอ่ย เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอดูสิออนั่นคือสระ หลังพยัญชนะ คือที่อยู่ของอแท้ เอ่ย เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอหากเสียงอมีนอตามมา อสนุกเริงร่าเปล่งวาจา ว่านอนมอนว ร เด็กๆจ๋าอย่าหน้างอ หากเสียงอมิรอตามมา อนั้นอายลบหน้าเปล่งวาจา ขอลาลับ จร
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้จักสระอค่ะ สระอหน้าตาก็คือเหมือนตัวออ่างนั่นเองนะคะ เราจะออกเสียงว่าอ สระอเป็นสระเสียงยาวจะเขียนอยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้นค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ คำแรกนะคะคำว่ารอ เด็กๆอ่านตามนะคะรออรอ หมายถึงการรอคอยนะคะ คำต่อไป คำว่าจอ เด็กๆอ่านตามค่ะ จออจอ จออจอ ก็คือจอทีวีนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ ซออซอ ซออซอ ซอหมายถึงเครื่องดนตรีนะคะ เป็นเครื่องดนตรี ของไทยนะคะ จะมีเสียงเพลงออกมานะคะ ต่อไป คออคอ คออคอ หมายถึงคอของเรานั่นเองค่ะ ตออตอ ตออตอ หมายถึงตอไม้ค่ะ ต่อไปเรามาอ่านคำสองพยางค์นะคะ งอองอ แองอแง งอแง งอแงก็คือเด็กร้องไห้งอแงนะคะ คำต่อไปค่ะ ตออะตะ ขออขอ ตะ ขอ ตะขอนะคะ เด็กๆคะ เราเอาไว้แขวนของนั่นเองค่ะ คำต่อไปเด็กๆอ่านตามนะคะ ปออีปี จออจอ ปีจอ อ่ะปีจอหมายถึงปีสุนัขที่เด็กๆเรียนไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ สออะสะ ตออตอ สะ ตอ สตอนะคะ เอาไว้ทำอาหารนะคะ คุณแม่จะชอบเอามาผัดใส่กุ้งก็ได้นะคะ คำต่อไปค่ะ จออจอ แอจอแจ จอแจ เด็กๆสังเกตไหมคะสระอก็คือตัวออ่างนั่นเองจะอยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้นนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้จักสระแอ สระแอมีสองขานั่นเองค่ะ ถ้าสระแอมีขาเดียวจะกลายเป็นสระเอนั่นเองนะคะ สระแอเป็นสระเสียงยาวนะคะ จะต้องอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะเท่านั้นค่ะ เวลาเด็กๆเขียนสระแอนะคะ เราจะเริ่มเขียนที่หัวก่อนนะคะ หัวจะต้องอยู่ด้านล่างของบรรทัดนะคะ ชิดเส้นด้านล่างนั่นเองค่ะ อ่าเห็นไหมคะ จะอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ เด็กๆอ่านตาม teacher นะคะ แอกอแก แอกอแก เราจะอ่านเสียงสระแอมาก่อนนะคะ เพราะว่าสระแออยู่ด้านหน้าค่ะ คำต่อไป แอจอแจ แอจอแจ ต่อไปค่ะ แอดอแด แอดอแด แอบอแบ แอบอแบ แบตัวนี้หมายถึงแบมือนะคะ ต่อไปเรามาดูคำสองพยางค์นะคะ เด็กๆอ่านตามค่ะ กอากา แอฟอแฟ กาแฟ ดออูดู แอลอแล ดูแล ตออาตา แอกอแก ตาแก กออากา แอลอแล กาแล ต่อไปนะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาการภาษาไทยเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเปิดไปที่หน้าที่ ยี่สิบ ค่ะ เลขหน้าจะอยู่ด้านบนนะคะ เขาบอกว่าให้เขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้องและอ่านประโยคนะคะ ประโยคแรกนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านคำกันก่อนนะคะ คำแรกอ่านว่านออนอนอน คำที่สองนะคะ หอมออนอหมอน คำที่สาม สองอสอง และคำสุดท้าย ชอนอชอนไม่โทช้อน สอมสอมไม่โทซ่อม ช้อนซ่อม อ่ะทีนี้เด็กๆมาดูประโยคนะคะ ประโยคแรกน้องของฉันจุดจุดจุดในเปล น้องทำอะไรในเปลคะ เก่งมากค่ะ น้องนอนในเปล เราจะขีดคำว่านอนออก แล้วเติมคำว่านอนลงไปนะคะ นออนอนอน ก็จะอ่านได้ว่า น้องของฉันนอนในเปล ต่อไปค่ะ ดูข้อที่สองนะคะ ฉันกินอาหารด้วย ฉันกินอาหารด้วยอะไรคะ ด้วยหมอน ด้วยสอง หรือด้วยช้อนส้อม เก่งมากค่ะ ด้วยช้อนส้อมเด็กๆก็ขีดคำว่าช้อนส้อมออกนะคะ เสร็จแล้วเติมคำว่าช้อนส้อมลงไปค่ะ เวลาเด็กๆเขียนนะคะ เขียนให้เต็มช่องสวยงามค่ะ ข้อต่อไปนะคะ พี่หนุนจุดจุดจุดสีฟ้า พี่หนุนอะไรคะ หนุนหมอนหรือว่าหนุนสอง ใช่แล้วค่ะ หนุนหมอน เด็กๆก็เขียนคำว่าหมอนลงไปนะคะ อย่าลืมขีดคำว่าหมอนออกก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นพี่หนุนหมอนสีฟ้านั่นเองค่ะ และข้อสุดท้าย ฉันมีพี่ชายจุดๆๆคน มีพี่ชายกี่คนคะ สองคน คำสุดท้ายคำว่าสอง เด็กๆก็เอาคำว่าสองมาเติมนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ น้องของฉันนอนในเปล ฉันกินอาหารด้วยช้อนส้อม พี่หนุนหมอนสีฟ้า ฉันมีพี่ชายสองคน เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนชื่อด้วยนะคะ ดอจุดยอจุดดอจุดชอจุดนะคะ เป็นผู้ชายก็เขียนเด็กชาย เป็นผู้หญิงก็เขียนเด็กหญิง ชื่อนามสกุลและชั้นให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วหน้านี้นะคะเป็นการบ้านให้เด็กๆทำกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ เขียนคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องและอ่านประโยคนะคะคำนี้จะเป็นสระแอเมื่อกี้ที่เชอร์ได้ยกตัวอย่างคำที่มีสระแอไปแล้วนะคะ เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ฟังได้นะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้นและระบายสีให้เรียบร้อย ส่งมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับสระอและสระแอไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กอย่าลืมทบทวนการอ่านออกเสียงสระอและสระแอนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ที่เชื่อจอยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ